ครับขณะนี้เวลา 13:14 น.นะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะครับ ท่านใดจาริกธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับหลังจากพัก เท้าช่วงบ่ายนะครับซึ่งอากาศวันนี้ก็ร้อนมาก ท่านพักใต้ร่มมะม่วงนะครับก็ วันนี้พักจำวัดที่โรงเรียนบ้านน้ำซึม นะครับซึ่งระยะทางใกล้2 กิโลกว่านะครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วแต่อากาศก็ร้อนมากครับ นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่31เดือนมีนาคมพ.ศ. 2566นะครับก็จะสิ้น เดือนแล้วนะครับนี่ ครับนี่ก็ท่านนายอำเภอ น้ำโสมนะครับท่านก็ร่วมเดินส่งหลวงตาครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับ สาธุสาธุครับผม นะครับซึ่งญาติธรรมหนาแน่นนะครับ ตลอดเส้นทางเลยนะครับวันนี้ พาเด็กเข้าร่มได้เลยนะครับ เด็กเข้าร่มได้เลยเด้อ อากาศมันร้อนนะครับ ยืดตรงตรงไว้นะครับสาธุครับผม อำเภอบ้านผือเหลืออยู่29กิโลนะครับ จังหวัดอุดรเหลืออยู่84กิโล นะครับผม บ้านผือเหลืออยู่29กิโลน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ถึงบ้านผือ นะครับพรุ่งนี้ถึงอำเภอบ้านผือนะครับบ้านผือ วันนี้คงจะไม่ถึงนะครับจะได้ทำนะครับเนาะ เพราะว่าเหลืออีก2กิโลกว่านี่หลวงตาก็จะพักแล้ว อ๋อ วางลงเลยครับวางลงเดี๋ยวมีมาให้อีกวางลงเลยครับ <coughs> คุณแม่คนท้องเด้อ นี่เจ้าคนนี้ท้อง คุณพ่อนี่เด้อคนท้องเอามาให้อีกหน่อยเด้อเอานมให้อีกหน่อยนะครับ นี่ให้คุณพ่อเอาให้อีก คนท้องนะครับ บอกพี่บอกข้างหลังด้วยเด้อว่าท้องเด้อหลวงตาให้เด้อเดี๋ยวข้างหลังไม่รู้จะมาหยิบ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับทุกๆที่ทุกๆจังหวัดนะครับแล้วก็อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับเรายินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับ ไม่น่าจะไม่ต้องก้มครับ สาธุสาธุ
อากาศมันร้อนนะครับเหงื่อลงตาเหงื่อไหลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เข้าหน้าแล้งนะครับซึ่งแดดแรงมากนะครับ
ครับ ร่มเร็ว ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มไม่ภาษาครับไม่ ภาษาที่บ้านครับ
ข้างหน้านี้เป็นบ้านสามเหลี่ยม บ้านสามเหลี่ยมตำบลหนองแวง อำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีนะครับ หมู่บ้านข้างหน้านี้นะครับ จุดข้างหน้านี้ญาติธรรมเยอะมาก ที่มารอกราบไหว้ขอพรหลวงตา
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับสาธุครับฟังเลยครับฟังเลยครับ ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มนะไม่ต้องก้มครับ
เยอะมากเลยครับเนาะที่ ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ คุณยาย
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
ยืดตัวตรงๆไว้นะครับ
สาธุวางเลยครับวางเลยครับวางเลยครับ สาธุสาธุสาธุ ก้อยก้อยครับจับก้อยนะครับ สาธุสาธุสาธุ
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้น ศีรษะขึ้นมาศีรษะขึ้นมา ศีรษะขึ้นมาลูก
สาธุครับสาธุวางเลยครับวางเลย
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มนะครับตรงตรง
สับถ่ายระวังครับสับถ่ายระวัง ยกขึ้นถือว่าถวายนะ ยกโทรศัพท์ถือว่าถวายนะครับ
น้ำแบ่งไปได้เด้อน้ำแบ่งไปได้
จุดนี้ญาติธรรมเยอะมากครับ สาธุสาธุครับผม เยอะมากๆนะครับ
สาธุบ้านเลย
จ้าที่จ้าเหมือนที่
สาธุสาธุสาธุ
น้ำแบ่งเอาไปเลยเป็นสิริมงคลแบ่งไปเลย
น้ำแบ่งไปบูชาได้ครับ
ครับตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงเป็นแยกนะครับในจุดนี้เป็นแยกนะครับ บ้านผือเลยอยู่อำเภอบ้านผือเลยอยู่อีก28 กิโลนะครับ คนนี้แม่คนนี้ อันนี้คนนี้คนท้องครับ นะครับคนท้องเด้อคนท้องก็จะได้ขนมนมเนยไปดื่มไปทานนะครับเป็นมงคลของหลวงตา ที่ท่านได้มอบให้นะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งแม่และเด็กนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน เป็นของมงคล นะครับเนาะ
สาธุสาธุครับสาธุ
หลวงตามองไปด้านหน้าพี่น้องของเราเยอะมาก พี่พุทธมีร่มๆไหมข้างหน้า ฮะ เอาตรงเพิงอ่ะ ให้หลวงตาได้พักเท้าอีกรอบก่อนนะครับเนาะ อากาศร้อนมากครับ <laughs> สาธุสาธุครับผมจุดนี้ยายทำเยอะครับ สาธุครับ
วางลงค่ะพวงมาลัยไปเป็นสิริมงคลน้ำก็แบ่งไปเป็นสิริมงคลนะจ๊ะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ยกเลยครับยกเลยไหวนะเก็บเอาไว้
สาธุครับสาธุ